สำหรับของผมก็เป็น รายการข่าว UP News นะครับ ซึ่ง หลังจากที่เราได้ลงพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่ เก้า เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ไปถ่ายทำจริงหลังจากนั้นแหมหนึ่งอาทิตย์นะครับ จากที่เราได้ไปลงพื้นที่ได้ไปเจอปัญหาต่างๆของชุมชนแล้วก็ชุมชนได้ร่วมมือกันจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จึงทำให้เราอยากที่จะนำเสนอเรื่องราวที่ ชุมชนเปิ่นอยากจะนำเสนอจริงๆนะครับ โดยที่ เรา เป็นผู้ที่มีพื้นที่ทางการสื่อสารนะครับรวมถึงการมีอุปกรณ์หรือมีเครื่องมือนะครับที่จะสื่อสาร ได้ได้มากกว่าคนในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น ขอติดตามรับชมในข่าว UP News ได้เลยครับ ครับจบแล้วนะครับสำหรับข่าว UP News นะครับ ก็ เป็นการ ร่วมมือกันกับ ชาวบ้านนะครับตำบลแม่ใสนะครับในการทำข่าวตัวนี้ออกมานะครับที่ เล็งเห็นถึงปัญหาและการกิจกรรมที่กำลังทำกันอยู่นะครับเพื่อให้ชุมชนนะครับได้ เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นโครงการนำร่องนะครับที่ถ้าหากชุมชนอื่นๆเห็นความสำคัญของการจัดการขยะเหมือนชุมชน บ้านแม่ใสนะครับก็อาจจะเกิดประโยชน์ ใน ด้านอื่นๆนะครับเกิดประโยชน์สำหรับชุมชนอื่นๆภายในจังหวัดพะเยาได้นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ